ปัญหาฟันโยกและก็เสียวฟันปวดฟันเหงือกบวมอักเสบเนี่ย หลายๆคนต้องเจอนะครับบางคนแปรงฟันไม่สะอาดมีกลิ่นปาก อาการเสียวฟันและฟันโยกเกิดจากหลายสาเหตุหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย อยู่ตาม ซอกฟันนะตามเหงือกบางครั้งเรารับประทานอาหารเราไม่ได้แปรงฟันหรือบางคนรับประทานอาหารแล้วแปรงฟันแล้วยังคง มีแบคทีเรียค้างอยู่นะครับทุกคนครับ การที่เรามีฟันโยกมาจากสาเหตุบางทีมีหินปูนเกาะที่โคนฟันนะครับมันทำให้เหงือกร่นและก็เกิดฟันโยกและทีนี้เราจะดูแลบรรเทาอาการ ฟันโยกเสียวฟันเหงือกบวมอักเสบเป็นหนองยังไงนี่ครับพี่ไนท์ก็มีตัวนี้นะครับเป็นยาสีฟันสมุนไพรเป็นสมุนไพรล้วนๆไม่มีแป้งนะครับ สมุนไพร9ชนิดเอาไปแปรงฟันนะ อาการปวดฟันฟันโยกเหงือกบวมอักเสบเป็นหนองเลือดออกตามไรฟันจะดีขึ้น นะครับใช้อย่าง ยังไงนะครับวิธีการใช้ให้ทุกคนใช้ยาสีฟันแบบนี้นะครับ บีบ ยาสีฟันในแปรงสีฟัน เท่าปริมาณเม็ดข้าวโพดแล้วแปรงแบบแห้งอันนี้คุณหมอแนะนำนะครับแปรงแบบแห้งนะแปรงแล้วก็บ้วน คายยาสีฟันทิ้งไว้แล้วคายออกนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งบ้วนน้ำ ให้ยาสีฟันเนี่ยอยู่ในปากของเราเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วค่อยบ้วนน้ำทิ้ง ตัวนี้เป็นยาสีฟันสมุนไพรขมิ้นชัน ทุกคนครับและใครอยากได้ยาสีฟันช่วงต้อนรับปีใหม่ตอนนี้มีโปรโมชั่น ขนาด30 กรัมนะฮะ ปกติ2หลอด378 บาทวันนี้เอาไป2หลอด189 บาทแล้วก็ขนาดไซส์ใหญ่80 กรัม ปกติ2หลอด798วันนี้เอาไป2หลอด399และลูกค้าท่านใดสนใจก็กด จิ้มที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับอาการปวดฟันเสียวฟันสุขภาพเหงือกจะกลับมาดีและแข็งแรงนะยาสีฟันสมุนไพร4YLนะ สูตรขมิ้นชัน